ดีครับผมก็วันนี้พบกันอีกแล้วกับช่อง SNACK VLOG นะครับผมก็วันนี้เราไม่ได้ไปเที่ยวนะครับ เราก็จะมารีวิวกับ เจ้า อุปกรณ์ที่ทุกคนต้องมีนะครับผมหรือไม่มีก็ได้ แต่ก็คิดว่า มันเป็นตัวช่วยในการ ไปเที่ยวของเรานะ แล้วก็เป็นตัวช่วยในการปกป้องอุปกรณ์ของเรา นั่นก็คือกล่องเก็บ อุปกรณ์กล้องนะครับผมหรืออุปกรณ์ที่สำคัญนะครับ ก็สามารถเอานำไปใช้ได้นะครับผมโอเคเรามาเจอกันว่าเป็นอะไร โอเคครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เป็นกระเป๋า พลาสติกนะครับผมกันกระแทกนะครับ โดยที่ผมได้ลองดูจากทางอินเทอร์เน็ตออนไลน์หรือช้อปปิ้งออนไลน์หรือดูทางช่องที่รีวิวนะครับผมก็ สนใจที่จะใช้ตัวกล่องนี้นะ เพราะว่าอุปกรณ์เราก็เริ่มเยอะขึ้น แล้วก็มีมูลค่าที่แพงขึ้นมากนะครับผมอย่างเช่นกล้องเนี่ย body กล้องนี้ก็มีราคาอยู่ แล้วก็พวกเลนส์พวกอุปกรณ์โดรนอะไรต่างๆเนี่ย ก็ผมก็เลยคิดว่าถ้าเราเดินทางด้วยรถยนต์นะ ก็ควรจะมีอุปกรณ์ที่เก็บเจ้าสิ่งนี้ แล้วก็ใช้สะดวกมากขึ้น แล้วก็รวมทั้งต้องกันน้ำกันกระแทกด้วย แต่ผมได้ลองพิจารณาดูแล้วก็ คิดว่ามันจะมีแบรนด์หนึ่งที่เป็นแบรนด์กล้องไอ้กล่องเนี่ยแหละ มันค่อนข้างที่จะโอเคนะ แต่ว่าด้วยราคาที่มันแพงมาก แล้วเราก็อาจจะไม่ได้มองในระยะไกลนะครับ ผมอาจจะเป็นแค่เอามาใช้ในบางครั้งบางคราวนะครับ ผมก็เลยเล็งไปที่เจ้า ตัว ยี่ห้ออันหนึ่ง เดี๋ยวผมจะยกขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันไปพร้อมกันเลยนะครับ ก็ยกขึ้นมา มีถุงให้นะครับ ก็ ห่อมาดีเหมือนกัน นี่ สีแซนนะครับ สีแซน ก็มันเป็นน่าจะเป็นของจีนนะครับผม แต่ว่าวัสดุก็โอเคนะครับ ดูโดยรวมไม่มี ยี่ห้อ เดี๋ยว ไม่มียี่ห้อติด เดี๋ยวเรามาดู โดยรวม ภายนอกกันนะ โดยเจ้ากล่องนี้นะครับผมก็จะเป็นพลาสติกนะครับผมน่าจะเป็นพลาสติกที่เหนียวนะครับผมแล้วก็ มีวัสดุที่น่าจะแข็งแรงนะครับ ก็น่าจะเอาไปลุย อะไรต่างๆได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะครับ ว่าข้างหน้ามันมีอะไรบ้าง อย่างแรกที่เราเห็นนะครับผมที่ผมแกะออกมาก็จะเจอที่จับหรือที่ยกตัวเนี้ย มันเป็นพลาสติกแล้วก็หุ้มด้วยยางนะ ตรงนี้เป็นยาง เคลือบ น่าจะเป็นยางเคลือบนะครับผม ก็ค่อนข้างจับถนัดมือเลย ก็มาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัววาล์วคาย สุญญากาศข้างในนะครับผมไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่าว่าเดี๋ยวลองไปลองใช้อีกทีในกรณีที่ นำขึ้นเครื่องอะไรเงี้ยเราก็เปิดไว้ได้นะครับผม ก็พลาสติกตรงที่จับนะครับก็จะ เป็นล็อกนะครับก็2ชั้นก็โอเคนะ แข็งแรงดีแล้วก็ เดี๋ยวมาดูกันข้างในนะครับผม ดูข้างใน ข้างในนี่ก็จะมีบุฟอง มาให้นะครับผม นี่ มีฟองแล้วก็ มีช่อง นี้ นี่ช่องแบ่ง ว่าเราจะจัดแจงใส่อุปกรณ์ยังไงนะเราสามารถดึงได้นะครับมันเป็นเวลโครนะครับผม ก็มีฟองน้ำตัวนี้ผม สั่งตัวเสริมมาก็เป็นตัวนี้นะครับผม เป็นตัว ตีนติดมานะครับเป็นตะข่ายแล้วก็ซิปนะครับผมซิปไม่มียี่ห้อนะครับซิปเป็น ซิปปกติเลย ก็เอาไว้ใส่อุปกรณ์เสริมนะครับผมตรงนี้ แล้วก็ก่อนจะใช้ก็ปิด โอเค ก็นี่ตอนนี้ข้างในก็จะมีเท่านี้นะเดี๋ยวเรามาวัดขนาดกันนะครับผมว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้าง ที่ปิดก็แค่นี้ โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองวัดกันนะครับผมว่าขนาดของกล่องเนี้ยมันมีขนาดเท่าไหร่นะทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะครับผม ก็ตัวนี้นะ ผมก็จะใช้เป็นตลับ เมตรตัวนี้ ก็เดี๋ยวจะวัดภายนอกก่อนนะครับ อยู่ที่55 ตรงนี้นะ ความสูง ก็ความกว้าง ของเจ้ากล่องนะครับ จะอยู่ที่ ประมาณ33เซนนะครับ ก็จะตอนนี้แล้วก็ความหนา ก็เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของตัวนี้นะ กล่องนี้มันก็จะมีความพิเศษตรงที่ มีล้อนะครับกรณีที่ใส่ของเยอะๆแล้วก็ เราไม่ไหวเราก็ยกเป็นล้อลากแบบนี้แทน ก็สามารถดึง ตรงเนี้ยเดี๋ยวผม ลองดู เราสามารถ ดึงแล้วก็เลื่อนตรงนี้ได้ เป็นเหมือนกระเป๋าเดินทางครับผมก็ สะดวกดีนะครับ สำหรับ ตอนนี้ที่ไม่ต้องถือหรือยกนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับว่าข้างในมันมีขนาด เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ ออกมา ขนาดข้างในนะครับไม่มีตัวแบ่งช่องตัวนี้นะ ก็จะมีขนาดที่ เล็กกว่าอยู่แล้วนะ ประมาณ53 เซนนะครับ ประมาณ52 เซน51 51.50 แล้วก็กว้าง 28.5 นะครับ ประมาณนี้ ถ้าเกิดใครจะเอาไปดัดแปลงใส่ของนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงตอนทดลองใส่อุปกรณ์นะครับผมก็จะมีอุปกรณ์ทั้งหมดประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเจ้า ตัวนี้ FX 30 ก็โดรน มินิ3 Pro นะครับผมแล้วก็เลนส์ใหญ่ๆเลย อย่าง 70-200 ก็ Tamron นะครับ 28-75 นะครับผมแล้วก็เจ้า 85 1 จุดแล้วก็ตัว 18-105 นะครับเป็น APC นะครับผม เราก็จะลองเอามาใส่เจ้ากล่องตัวนี้นะครับผมดูว่ามันจะใส่พอไหมแล้วเหลือพื้นที่อะไรอีกบ้างไป เราใส่กัน ก็เดี๋ยวจะเอาทุกๆอันใส่ลงไปนะครับ ผมอาจจะต้องมานั่งแบ่งช่องอีกทีนึงแต่นี้ว่าจะใส่เป็นคร่าวๆดูก่อนนะตามที่เรา จัดไว้ก็ใส่เจ้า body กับ FX 30 เข้าไป โอเค อันนี้ก็จะใส่ไปคร่าวๆนะครับผมก็คิดว่าน่าจะใส่พอนะครับผมแล้วก็เหลือเจ้าตัว18 16 28 ของ Sigma แล้วก็เจ้า Body A7 Mark IV นะครับผมอันนี้ก็คิดว่าน่าจะใส่ เดี๋ยวจะต้องจัดอีกทีนึงนะครับผมว่า มันจะ เป็นยังไงแต่คิดว่า ตรงช่องเหลืออีก3ช่องตรงนี้ก็น่าจะใส่พอดีนะครับ ก็ เดี๋ยว ลองดูกันนะครับว่ามันจะปิดได้ไหม โอเคปิดได้นะครับ ก็พอดีแน่นหนาก็ ค่อนข้างจะโอเคเลยนะกับ เจ้ากระเป๋าตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับผมว่าเจ้ากล่องตัวนี้มีความคุ้มค่าไหม ก็ผมได้ลองดูจาก ออนไลน์นะครับผมแล้วก็เทียบกับยี่ห้ออีกแบรนด์หนึ่งนะครับผมซึ่งลักษณะการใช้งานก็จะคล้ายๆกันนะแต่ตัวนั้นจะสูงกว่าราคาที่จะสูงกว่าประมาณเกือบเท่าหนึ่ง เพื่อที่จะได้ขนาดที่ประมาณนี้นะครับผมแต่คิดว่าระดับเราก็น่าจะใช้แค่ประมาณ ยี่ห้อนี้ก็พอนะครับผมมันเป็นแบรนด์ที่ไม่ได้มียี่ห้อนะ แล้วก็ลักษณะก็คล้ายๆกับของที่เป็นแบรนด์ดังตรงนั้นนะ แล้วก็ตัวแบรนด์ดังนั้นต้องซื้ออุปกรณ์เสริมเพิ่มด้วยเพราะว่าเขาจะให้แค่ฟองน้ำหรืออะไรเงี้ยแต่ตัวนี้มันแบ่งมีตัวแบ่งช่องมาด้วยนะครับผม ถามว่า คุ้มราคาไหมเดี๋ยวเราต้องไปลองใช้อีกทีหนึ่งว่า มันโอเคไหมว่ากันกระแทกหรือเกิดความเสียหายอะไรต่างๆไหมแต่คิดว่าไม่น่าจะเกิดอะไร มากนะ แล้วก็ ราคาประมาณไม่เกิน 3,500 ประมาณนี้นะครับผมถ้าได้โค้ดส่วนลดอะไรต่างๆก็จะได้ถูกลงกว่านี้อีกนะก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมกับก็เจ้ากล่อง กันกระแทกของอุปกรณ์ของเรานะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับช่อง SNACK VLOG นะครับผมก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปแล้วก็ รีวิวของต่างๆนะครับผมก็ไปแล้วครับผมไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ